เคล็ดลับปลาเขี้ยวนะครับเคล็ดลับปลาเขี้ยว จะต้องเจอตัวนี้เคล็ดลับปลาเขี้ยว เป็นโจอี้ภูวสิทธิ์หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหสองโลได้ว่ะ เฮ้ยมาแล้วนะเทสวางเดิมแล้ว
ไป บอกพี่ตกผิดหวัง
<laughs> ผมผมบอก
ฮะ
โอ้โหไม่ต้องแล้ว
อะไรนะ ใช่ไหมนะ
เก็บเหยื่อสดก่อนไหม
ไม่เป็นไรหรอกบอกพี่ปลาไม่กินเลย
โอ้ short body ว่ะโอ๊ต
ปลาไม่กินตอน
เฮ้ย short body เอาไงอะขายป่ะ
เอาไปขายเถอะขายขายสะพานปลา
นี่
เออช่างหัวมันเถอะ
เอาคีย์มาหน่อยดิ พี่อ้น short body ดิ short body ไอ้เหี้ย
ครับ ไม่ไม่เดือด น้อยตัวน้อย รอแดด
เอาปลาเฮ้ยแดดมาปลามาว่ะ
แต่ก็มันก็เริ่มกินอยู่นะ แต่ก็ ไอ้ปลามันกินต่อหน้าเจ้าของไอ้สัส เจ็บหลังไอ้เหี้ยเอ้ย วันกูตกปลาตัวแค่นี้อีกผาย
เออว่ะโอ๊ต